สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนและท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนและพูดคุยกับเพื่อนๆเรื่อง อาหารกับการสร้างอาชีพ นะครับ อาหารไทยเนี่ยครับเราสามารถ บริหารจัดการแล้วก็สามารถ สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้นะฮะด้วยการเริ่มต้น แบบง่ายๆหรือเริ่มต้นจากครอบครัวเราก็ได้ แต่วันนี้ที่จะอยากจะมาพูดคุยก็คือ อาหารเนี่ยเราจะมาแบ่ง ตามที่เราเคยพบเห็นก่อนเนาะไม่ได้แบ่งไปตามลักษณะของตามวิชาการหลักวิชาการเนาะแต่ จะแบ่งตามสายตาที่เราพบเห็นก็คืออาหารก็จะแบ่งเป็นอาหารไทยทางอีสาน แล้วก็อาหารไทย ดั้งเดิมนะฮะ แล้วก็ที่สามารถใช้กัน ทั่วประเทศ อาหารไทยอีสานก็อีกรูปลักษณ์หนึ่งนะครับก็เป็นลาบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับ ซุปหน่อไม้นะฮะอาหารไทยนั้นที่เป็นอาหารไทยดั้งเดิมที่เป็นอาหาร ที่ อะไร รับประทานกันทั่วประเทศเนี่ยเช่นแกงเขียวหวาน ผัดเผ็ดคั่วกลิ้ง อะไรต้มยำ ต้มแซ่บอาหารเหล่านี้ ก็สามารถเอามาอะแดปเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้กันมากมาย แล้วก็มีอาหารอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นอาหารง่ายๆไวๆ ก็คือ พวกผัดไทยราดหน้าผัดซีอิ๊วข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ ข้าวผัด ผัดกะเพรา หมูกรอบผัดกะเพรา เครื่องแกงหมูกรอบนะ อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งแต่ อีก ส่วนคนส่วนใหญ่เนี่ยหลายกลุ่มเนี่ยก็จะเลือกทำร้านอาหารที่แตกต่างกัน ร้านอาหารแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันแต่วันนี้ก็จะแยก ตามง่ายๆว่า เพื่อนๆสามารถเอาไปสร้างรายได้ได้ ง่ายๆเนี่ยก็เป็นกลุ่มของ อาหารตามสั่ง อาหารตามสั่งเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ราดหน้านะครับ ผัดซีอิ๊วนะครับข้าวผัด กะเพราหมู กะเพรากุ้งกะเพราปลาหมึกเครื่องแกงอันนี้ก็ง่ายๆแล้วสามารถ สร้างรายได้ได้เลยโดยใช้ คนทำงานแค่ไม่เกิน3คน1คนก็สามารถทำได้แต่มันช้าหน่อยแต่ได้2คนก็กำลังดีถ้าได้3คนก็ทำเป็นร้านซึ่งสามารถ มีคนไปเสิร์ฟเป็นคนเก็บจานล้างจานได้ด้วย นะครับแล้วก็ อาหารอีกกลุ่มหนึ่งที่หลายคนเริ่มมาสนใจกันมากๆก็คือกลุ่มสเต็กสปาเกตตี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้เห็นว่า กลุ่มสเต็กเองเนี่ยมันก็จะแยกเป็น สเต็กหมูสเต็กแกะสเต็กกวางนะสเต็กปลา สเต็กไก่ นะออกมาค่อนข้างมากมายแต่สปาเกตตี้เองเนี่ย ก็สามารถแบ่งกลุ่มมาได้อีกหลายหลายกลุ่ม ด้วยกัน เอาแบบง่ายๆก่อนเช่นสปาเกตตี้เขียวหวานสปาเกตตี้คาโบนาร่าสปาเกตตี้ผัดชาสปาเกตตี้ ต้มยำนะหรือ อิตาเลียน อันนี้แบบง่ายๆเอาละครับแล้วผมจะแนะนำอาหาร ที่เป็นรูปลักษณ์ที่เป็นรูปเป็น pattern ให้เห็น เลยว่าที่เอามาโชว์เนี่ยมีอะไรบ้าง นะติดตามรับชมได้เลยครับผม
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.
เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ สำหรับคนที่จะเปิดร้านอาหารทำอาหารหรือเรียนอาหารหรือเดิน เลือก วัตถุดิบอาหาร ฉะนั้นในลักษณะนี้เนี่ย ผมพูดไว้ในหลาย EP แล้วนะฮะใน Channel ร้านอาหารยกนิ้วใน YouTube ลองเข้าไปติดตามนะครับในสูตรอาหารหลายๆสูตรซึ่ง จะพูดให้แล้วก็ จะสอนวิธีการทำอาหารที่แบบง่ายๆแล้วท่านสามารถไปปรับเปลี่ยนแล้วก็อัปเกรดอาหารเหล่านั้นให้เป็นฉบับของท่านได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดู เมนูอาหารหลากหลายที่สามารถเอาไปทำร้านอาหารหรือไปทำสร้างอาชีพได้ มากมาย นะครับหรือไปทำทานเองก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆครับ
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.
อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับท่านแค่ มีความชำนาญแค่1 ถึง 2 3 เมนูเนี่ย หรือแค่ ทำน้ำจิ้มเก่งเนี่ย ท่านก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้แล้วก็สร้างอาชีพได้แล้วนะครับ ลองพัฒนาตัวเองแล้วก็ศึกษาหาความรู้ เรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับอาหารในครอบครัว ง่ายๆไวๆนะครับ ท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ณวันนี้นะครับ
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen.
Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.
ในโอกาสที่เป็นยุคโควิดนี้นะครับ ก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆนะท่านผู้ชม ให้ผ่านพ้นอุปสรรคนะครับที่ในความลำบาก ครั้งนี้ ไปให้ได้นะฮะหนนี้หนที่สองแล้วผมเชื่อว่า หลายครอบครัวก็ค่อนข้างลำบากมากนะครับ คนที่กำลังจะผ่านพ้นไปได้แล้ว มาเจอหนนี้อีกเนี่ยก็คงแบบ ท้อใจครับอย่าเพิ่งท้อใจนะครับก็สู้ๆนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ ตกงานหรือ ไม่มีอะไรทำนะครับ ลองเข้ามาผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ยินดีให้คำแนะนำ ในทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่ก็ เราก็ช่วยกันครับอะไรที่แลกเปลี่ยนกันได้แนะนำกันได้ก็อยากให้ทุกคนผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูต่อว่า นอกจากอาหารที่เรารู้จักแล้วมีอะไรที่เรา ยังไม่เคยผ่านตาแล้วก็ยังไม่เคยเห็นบ้างแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้อีกมากมายง่ายๆไวๆครับ ตามไปเลยครับผม
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็อย่างที่พูด นำให้ฟังว่า อะไรก็ตาม ที่เป็นเมนูที่ท่านสนใจ แล้วก็ไม่สามารถทำได้นะฮะลองเข้าไปดูใน channel ร้านอาหารยกนิ้วใน YouTube หรือถ้าไม่เข้าใจอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ ยกหูมา ได้หรือ คอมเมนต์หรือสอบถามมาได้ข้างใต้ที่คอมเมนต์นะครับผมยินดีตอบนะครับแล้วก็ ให้คำแนะนำ นะให้คำปรึกษากับเพื่อนๆนะครับเพื่อให้เรา ได้ผ่านพ้น วันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ค่อนข้างลำบากนะฮะไป ให้ได้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เพื่อนๆทุกคน จะสู้ นะครับ สู้เพราะว่ามันถอยไม่ได้แล้ว นะครับถ้าเราไม่สู้เราก็ยิ่งแย่กว่าเดิมนะครับ นะทำ ในสิ่งที่ทำได้นะครับก็ ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับอย่า คิดว่าท่าน อยู่ คนเดียวนะฮะอย่าคิดว่าท่านเป็นคนเดียวที่ลำบาก แสนสาหัสนะฮะทุกคนเขาก็ลำบากกันทั้งสิ้นฉะนั้นก็ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนแล้วก็อยากให้สู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม ครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาแล้ววันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม